อันนี้คือตู้ใส่กระเป๋านักเรียน ก็จะทำเป็นบล็อกบล็อกบล็อก นี่จะทุกคนทางเข้าทางออก จะมาทางนี้ อันนี้คือห้องนู่นก็ห้อง นั่นคือห้องน้ำที่เก็บรองเท้า สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคน พบกับป้าเพนช่องเพน Pen Story จ้ะ เห็นบ้านเด็กไหมนี่ อันนี้คือห้องนักเรียนเหมือนกัน ห้องเด็กเล็ก ที่พ่อแม่เขาทำงานมารับลูกสาย ก็อันนี้ก็จะเป็นครูที่ดูแลเด็ก รอให้พ่อแม่มารับนะทุกคน นี่ป้าเพนก็มาถ่ายให้ดูหน่อย พื้นที่ป้าเพนมาฝาด อันนี้คือห้องที่เขาเลิกเรียนแล้ว แล้วเด็กที่รอให้พ่อแม่มารับ เนี่ยเขาก็จะมีที่เล่นให้เด็กเห็นไหม อันนี้จะอยู่ห้องใต้ดิน โต๊ะก็สีเขียวสวยเลย มีโต๊ะนั่งเรียนทิ้งระยะห่าง อยู่ห้องล่างสุดเลย ตอนเขาเลิกแล้วเนี่ยป้าเพนมาทำงาน ต้องรอให้เขาไปหมดแล้ว นี่สำหรับครูนั่งเด็กนั่งของเล่นเด็ก เยอะแยะเลย จะมี3ห้องเหมือนเหมือนกันเนี่ย จะมีของเล่นให้เด็กเล่น รอพ่อแม่มารับ ก็จะเก็บเรียบร้อยก็เลิกแล้วเนี่ยป้าเพนแค่มาดูดฝุ่น ดูความเรียบร้อยอีกรอบ เขาก็จะมีครู 3-4 คนคอยช่วยกันคนละห้องคนละห้อง จะมีของกินมีอะไรให้เด็กหมด มีถ้วยมีชามเนี่ย มีอ่างล้างมือ เดี๋ยวไปชมอีกห้องนึงเนาะ เดี๋ยวป้าเพนจะถ่ายให้ดู นี่จะทุกคนนี่ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่ง ก็จะมีโต๊ะให้เด็กเรียน รอพ่อแม่มารับ ปกติโรงเรียนข้างบนบ่าย 2เขาก็จะเลิก พ่อแม่มารับก็ประมาณ5 โมงอะไรประมาณนั้น นี่เห็นไหม เขาก็จะมีของให้เด็กเล่น รอพ่อแม่ แม่ของเล่นเต็ม มีโซฟาสวยๆ นี่นะทุกคน ที่เยอรมันเขาก็จะเป็นแบบนี้ ห้องเรียนฝาก เด็กนักเรียนนี่ จะมีกระดาน ชั่วคราว สวยๆเนาะทุกคน เวียง มีไม้โยก ของเล่นก็เยอะ ทางเข้าจะเป็นแบบนี้ เดินเข้าห้อง เดินขึ้นไปข้างบนนู้น ทางขึ้นไปข้างบน ทางออกอยู่ทางนี้ มีห้องอาหาร มีห้องอาหาร มีในครัว แต่เดี๋ยวถ่ายให้ดู ตรงที่เล่น นี่เด็กก็จะมานั่งเล่นรอพ่อแม่ตรงเนี้ย แต่อันนี้ไม่ใช่เรียน เด็กมาเล่นเฉยๆมีตัวเลโก้ มีเด็กง่วงนอนก็นอน สำหรับรอพ่อแม่ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ นี่ก็ทางเข้ามานี่เลย อันนี้ห้องครู ห้องที่เด็กเขาดูแล ที่เขาดูแลเด็ก ห้องพักครู ตรงนี้ก็อยู่รวมกัน ของเด็กด้วยนั่นแหละ นี่ สวยๆ นี่ก็จะเป็นในครัว ทำอาหารให้เด็กกินเวลาเด็กหิว เครื่องล้างชงล้างชาม มีหมดทุกอย่าง มีครบวงจร อันนี้ก็ที่ครูโต๊ะครูนั่ง มีตู้เย็นด้วย พร้อมหมด โต๊ะอันนี้สูงสวยด้วย โอเคนะทุกคน ป้าเพนฝากกดไลค์ กด Subscribe กด love love กดกระดิ่ง กริ๊งกรางให้ด้วยนะจ๊ะทุกคน วันนี้พามาดูห้องเรียนเด็ก รอพ่อแม่ ไปแล้วจ้ะทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะคะ จุ๊บจุ๊บจ้า มีของเล่น ให้มีรถ มีต้นไม้ใบด่างด้วยนี่ สวยเลย นี่มีบ้านเด็ก มีรถ